สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการภูมิสมดุลไลฟ์กับอาจารย์พิเชษฐ์นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 แต่ทุกท่านอาจจะงงนิดนึงนะครับว่าทำไมผมมาอยู่ตรงนี้ตอนนี้เรากำลังรอแขกรับเชิญพิเศษอยู่ครับซึ่งมีปัญหาเรื่องของข้อเข่าแต่ว่าตอนนี้ชีวิตของท่านเนี่ย happy มากๆเลยนะฮะแต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวติดตามไปชมกันครับ อ๋อออกมาจากลิฟต์ตรงนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณป้าเยาวภาครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเราทานข้าวมายังครับตอนนี้ตอนเที่ยงๆแบบนี้ครับ
เรียบร้อยค่ะทานเรียบร้อยแล้วค่ะ
อยากจะให้คุณป้าช่วยแนะนำตัวกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ ดิฉันนางเยาวภาเหลียงน้อย ก่อนหน้านี้ประมาณ4 ปี รับราชการเป็นนักสังคมสงเคราะห์ของกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ
ค่ะ นี่เกษียณมาได้4 ปีแล้วค่ะ
โอ้ไม่ทราบอายุเท่าไหร่ครับเนี่ยยังดูสดใสอยู่เลยโอ้64แล้วล่ะครับดูท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าท่านจะอายุ64แล้วยังสดใสอยู่เลยนะครับ
64 แล้วค่ะ ค่ะ
ตอนที่ทำงานสังคมสงเคราะห์นี่ดูแลเกี่ยวกับด้านไหนเป็นพิเศษครับ
ดูแลด้าน ช่วยเหลือประชาชนที่ยากไร้ แล้วก็ด้านเกี่ยวกับผู้ติดยาเสพติดนะคะ ค่ะ
ครับผมงานหนักไหมครับที่นั่น
ก็หนักและก็สนุกดีค่ะ
ครับวันนี้พิเศษครับว่าเราจะได้มา พบกับนะครับผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้ชีวิตของคุณป้าเยาวภา happy ถึงขนาดนี้ครับขอต้อนรับสวัสดีครับอาจารย์พิเชษครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับคุณโยมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ว้ายทำไมกลับไปนั่งรถเข็นอีก
วันนี้ทดลองย้อนอดีตค่ะท่าน
<laughs>
ย้อนอดีตว่าแต่ก่อนนี้ต้องนั่งรถเข็น แต่เดี๋ยวนี้ไม่นั่งแล้วค่ะท่าน
อืม โอเค
ตอนนี้ยืนได้สบายมากเลยค่ะ
อ่าฮะเออ
โอ้โหสุดยอดเลยฮะดูแข็งแรงกลับเป็นสาวใหม่เลยนะครับ
ค่ะ แข็งแรงเลยค่ะค่ะ
ครับเดี๋ยวต้องมาขอคุยกับคุณป้าเยาวภานิดนึงนะครับว่าทำยังไงมาถึงได้กลับมาเดินได้เหมือนปกติแบบนี้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเชิญนั่งกันครับ
ครับ เดี๋ยวเชิญเลย
ค่ะ
ครับ
เชิญเลยเชิญครับ
อย่างที่เกริ่นไปกับทุกท่านเมื่อสักครู่นะครับว่าเมื่อสมัย8ปีที่แล้วเนี่ยคุณป้าได้ประสบปัญหาหนักเลยแล้วถึงขนาดต้องนั่งรถเข็นแบบนั้นนะครับวันนี้เราอยากจะย้อนกลับไปเมื่อช่วง8ปีที่แล้วครับว่าคุณป้ามีความทุกข์ขนาดไหนครับเรารู้สึกไงบ้างช่วงนั้นครับ
มีความทุกข์มากๆเลยค่ะ เนื่องจาก เราเป็นข้าราชการต้องรับใช้ประชาชนนะคะ แต่เราเดินเหินได้ไม่สะดวก เนื่องจากข้อเข่าเสื่อม นะคะ
ครับ
อายุแค่56 ปีเอง
ครับ
นะคะ แล้วเราเดินไม่ค่อยได้ไม่ค่อยสะดวก นะคะ ทำงานก็มีปัญหา เดี๋ยวลาหยุดบ้างนะคะ เป็นความทุกข์อย่างมหันต์เลยค่ะ
ครับทราบว่าคุณป้านี่อาการหนักมาก ถึงขนาดที่เขาบวมไม่ทราบว่าหนักขนาดไหนครับตอนนั้น
ตอนนั้นนะคะ โทษนะคะ เข่าเนี่ยค่ะ ปกติเข่าประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
มันขยายออกมาแค่นี้เลยค่ะ
มันกลางออก
โอ้โห
มันกางออกเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลยฮะตรงนั้น
หากางออกเลยค่ะ แล้วก็เดินไม่ได้
อืม
เดินไม่ได้จนกระทั่งต้องให้เพื่อน มาอุ้ม พาขึ้นรถแล้วไปส่งยังโรงพยาบาลค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ถือว่าเป็นความทุกข์หนักเลย
เป็นความทุกข์อย่างหนักเลยค่ะ
แล้วคุณป้าตัดสินใจยังไงฮะถึงไม่ผ่าตัดนะครับเพราะว่าเป็นหนักขนาดนี้แล้วเนี่ยปกติต้องแน่นอนคุณหมอต้องจับผ่าแน่
ก็ เท่าที่ดูอยู่เนี่ยเราก็รู้ๆนะคะ ว่าการจะผ่าตัดอะไรเนี่ยไม่ว่าใครก็กลัว นะคะไม่ว่าใครก็กลัวเมื่อเราคนหนึ่งก็กลัวเมื่อคุณหมอแนะนำว่าอนาคตจะต้องถูกผ่าตัดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลยหาวิธียังไงดีนะลองรักษาลองปฏิบัติตัวเองอย่างไรที่จะไม่ต้องผ่าตัด
ครับ
ก็พอดีเรามาพบกับนวัตกรรมของภูมิสมดุลเนี่ยแหละค่ะ
อืม
นะคะแล้วเราก็ได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่และก็ปฏิบัติตามนะคะ ครั้งหนึ่งเข้าโรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลได้7 วัน ก็จะมาพบกับนวัตกรรมภูมิสมดุลตัวนี้ นะคะแล้วก็ได้รับคำแนะนำว่าต้องปฏิบัติตัวนะคะตามที่ภูมิสมดุลแนะนำ นะคะ เราปฏิบัติตัวอยู่ได้ประมาณแค่7 วัน
ครับ
ห้องทำงานอยู่ชั้น2เราต้องเดินบันไดขึ้นบันไดชั้น2นะคะตอนที่ออกจากโรงพยาบาลตอนนั้นเนี่ย เวลาขึ้นบันไดเนี่ยปวดค่ะปวดเข่ามาก ทั้งที่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วนะคะ เราต้องใช้มือสาวบันได
อืม
อืมครับ
เพื่อประคองไอ้เข่าข้างที่ปวด
ครับ
เพื่อจะขึ้นไปทำงาน นะคะแต่หลังจากที่เราเจอกับนวัตกรรมภูมิสมดุลนี้แล้วนะแค่7 วันค่ะ การที่เราจะต้องไปสาวบันไดเนี่ย ไม่ต้องสาว
อืม
ค่อยๆเดินช้าๆประคองเข่าขึ้นไปได้โดยไม่ต้องสาวเลย
โอ้ครับ
ค่ะมันทำให้เรามีกำลังใจ
ครับ
ว่าเอ๊ะเรามาเจอกับสิ่งที่จะช่วยชีวิตเรา
ครับ
ได้อย่างดีแล้วนะ ก็เลยมุมานะที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำและก็หลังจากนั้นถามว่าเดินได้ปกติเมื่อไหร่ ไม่เกิน 2-3 เดือน
ครับ
ไม่เกิน 2-3 เดือนนะคะเราเดินได้อย่างปกติเลย
โอ้ครับเร็วเร็วมากๆเลยนะครับ
ค่ะ เร็วมากๆเลยค่ะ
ครับอันนี้ต้องขอเรียนถามอาจารย์พิเชษฐ์ครับว่าเคสแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร
ครับ ครับ
ราคาบวมแบบนี้
อืม
แล้วทำไมคุณป้าถึงอาการดีขึ้นภายใน7วันครับ
ครับ คุณเยาวภาก็คงจะเหมือนกับ ผู้หญิง
ครับ
ในวัยเกิน50 ประมาณ
อืม
50% อาจจะมีปัญหาตรงนี้
ครับ
เนื่องจากการเปรียบฮอร์โมนการสภาพเสื่อมของกระดูก
ครับ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งกระดูกระหว่าง กระดูกอ่อนที่อยู่ระหว่าง กระดูกสองข้อ
ครับ
กระดูกสองชิ้นทุกๆข้อ มันเสื่อมไป ทีนี้เวลา กระดูกเสื่อมกระดูกระหว่างข้อมันเสื่อมการขัดกันของกระดูกสองชิ้นของข้อมันก็เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ขัดไปมันก็เกิดการอักเสบ สารจากเม็ดเลือดขาวของเรา
ครับ
จะหลั่งสารซึ่งมาทำลายตรงข้อเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็ทำให้มวลกระดูกลดลงลดลงลดลงอาการอักเสบก็ทำเกิดการปวด นะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเมื่อเรารู้เหตุการณ์ตรงนี้แล้วว่าสมมติต้นเหตุตรงนี้แล้ว สิ่งที่เราทำต้องลดอาการอักเสบโดยการทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยหยุดหลั่งสารที่มันเข้ามาโจมตีกระดูกอ่อน
ครับ
สารที่ ทำลายตรงนี้นะครับสารที่หลั่งมากเกินไปในกรณีเนี้ยก็คือสาร3ตัวครับ
อืม
3ตัวนี้นะครับ
ครับ
ที่เราเรียก TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17ทั้ง3ตัวเนี่ยจริงๆก็คือสารที่สร้างภูมิต้านทานให้กับเรา
ครับ ครับ
แต่กรณีมีมากเกินไปแล้วก็เริ่มโจมตีตัวเราเอง
ครับ
เราต้องลดมันลงมา แล้วเรามั่นใจว่าเราลดมันลงมาไงเราได้มีการทดสอบในอาสาสมัครนะครับที่กินวัดสารเหล่านี้3ตัวเนี้ยแล้วก็เปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง
ครับ ครับ
นะครับโอเค คนที่ไม่ได้กินแคปซูลของเรากินแต่แคปซูลแป้ง
ครับ
ก็คือไม่ควรจะมีอะไรเกิดใช่ไหมครับ สาร3ตัวเนี่ยระดับมาตรฐานอย่างนี้ แต่คนที่กินแคปซูลของเรา เช้า2แคปซูลเย็น2แคปซูล15วันวัดออกมาแล้ว ตัวแรกมันเหลือ 7% เอง ตัวที่2เหลือ 65% และตัวที่3เหลือ 50%
อืม
เยาวภา นี่คือที่เกิดขึ้นกับคุณเยาวภาเมื่อตอนที่ใช้แคปซูลนี้เราไม่เคยรู้ตรงนี้แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้ารู้ตรงนี้เราอ้อเข้าใจแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมไอสารที่มันเป็นต้นเหตุทำให้เรามีปัญหาเนี่ยมันหายไป
ครับ
หายไปง่ายๆเลยอ่ะ
อืม
หายไปด้วยทุนตัวความสามารถคุณเยาวภาเองที่ตอบรับกับการทำงานของเม็ดเลือดขาวที่เราลดมันลงมานะครับโดยการใช้สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบกแล้วทำให้ทำแค่นั้นนะครับคราวนี้เมื่อการอักเสบหาย
อ๋อครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พอหายไปแล้วทำไมเราเดินดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เราก็จะพบว่าคนที่จะต้องเคยต้องเข้าไปผ่าเข่าแล้วเตรียมก็ไปผ่าเข่าแล้ว
ครับ
4-5 ปีไปผ่านไปก็ยังไม่ต้องผ่าเข่าเลย
อืม
สาเหตุก็เนื่องจากอย่างนี้ครับพอลดการอักเสบปั๊บ แคปซูลที่เรา มีอยู่เนี่ยมันประกอบด้วยสารที่สกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก สารเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะมวลกระดูกอ่อนที่อยู่ระหว่างที่มันสึกไประหว่างข้อเนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่อมันสร้างขึ้นมาเพิ่มขึ้นก็เหมือนกับฟองน้ำกลับมาอีกที การขัดกันมันก็จะไม่มีแล้วมันไม่เจ็บแล้วนะฮะแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการสร้างไปด้วยในตัวใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ไหมครับทุกมวลกระดูกอ่อนท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าตรงเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยที่มีอยู่ในร่างกายอยู่แล้วเนี่ยมันถูกลดลงไหมครับหรือว่า
เม็ดเลือดขาวมันไม่ได้ลดลงเพียงแต่มันหลั่งสารลดลง
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับโดยการใช้อาหารที่เราทำนี่แหละแคปซูลในอาหารเนี่ยไปทำให้เม็ดเลือดขาวทำเช่นนั้น
ครับ แสดงว่าร่างกายของเราก็ยังแข็งแรงปกติ
ยังแข็งแรงอยู่ครับ
แถมมีมวลกระดูกอ่อนเพิ่มขึ้นมาด้วย
ใช่ใช่ ครับ
ทำให้อาการเจ็บปวดลดลง
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับของร่างกายของเราเอง
ครับ
ที่สามารถ
ซึ่งจริงๆมันก็
กลับมาได้
เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดมาพร้อมกับมนุษย์เพียงแต่ว่าเราไม่เคยรู้ซึ้ง นะ
อืมครับ
จนกระทั่งถึงสามารถจะทำให้มันปรับเปลี่ยนตามที่เราต้องการ เพราะถ้าเราสามารถ ทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
เราก็สามารถแก้ไขอาการผิดปกติทั้งหลายเลย
ครับ
เพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เม็ดเลือดขาวของเราทำงานผิดปกติเราก็จะมีอาการผิดปกติอย่าง
อืม
เช่นกรณีนี้
ครับ
อาการเบาหวานก็เหมือนกันอาการภูมิแพ้ก็เหมือนกันการเกิดมะเร็งง่ายก็เหมือนกันนะฮะทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากที่เม็ดเลือดขาวทำงานไม่สม
ฮะ อ๋อครับ
นะ จากการทำงานตรงนี้ระหว่างนักวิทยาศาสตร์หลายๆสาขาของคณะนักวิจัยของเรา
ครับ
เรามีความเข้าใจลึกซึ้ง
ครับ
ว่าสารอะไรเม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาทำให้เกิดโรคอะไร
อืม
สารอะไรหลั่งน้อยไปมันจะทำให้มีปัญหาอะไร
ครับ
แล้วเราก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นนักสกัดอย่างผมเนี่ย
ครับ
นะผมก็สามารถสกัดโน้นสกัดนี้ก็ได้สูตรต่างๆแล้วก็มาทดสอบดูว่าอะไรที่มันมากไปลดให้มันน้อยลงได้ไหมเราก็ลดได้
ฮะ อ๋อ
น้อยไปเราก็สร้างมันขึ้นมาได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ในขณะนี้จากการที่เรามีสูตรต่างๆมากมายในระยะ10 ปีที่ผ่านมาเราก็พัฒนาความเชี่ยวชาญของเรา
ครับ
จนกระทั่งปัจจุบันนี้เราจะบอกว่าเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาความผิดปกติของร่างกายทุกประเภท
อืม
จากการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลคือเข้าสู่ภาวะภูมิสมดุลนั่นเองครับ
ครับ ภูมิสมดุลครับอาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะกังวลใจที่มีข่าวเรื่องไข้ไวรัสซิก้าโรคไวรัสซิก้านะครับอันนี้นอกจากประเด็นเรื่องของข้อเข่าแล้วเนี่ยมีหลายเหตุที่น่ากังวลอาจารย์ครับไวรัสซิก้าเนี่ยทางพืชไทย5ชนิดเนี่ยหรือสารสกัดจากภูมิสมดุลเนี่ยช่วยได้ไหม
ครับ ครับ มันก็จะต้องเป็นอีกสูตรหนึ่งสูตรตรงกันข้ามกับที่คุณเยาวภาได้ใช้นะครับ
ครับ ครับ
สูตรนั้นเนี่ยจะเป็นสูตรที่เราสามารถที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวหลั่งสาร3ตัวที่มันน้อยที่น้อยมากเกินไปในคุณเยาวภาให้มันมากขึ้น
ครับ อ๋อ
เพราะสารเหล่านี้ก็คือสารที่สร้างภูมิคุ้มกันนั่นเอง ก็จะมีสูตรหนึ่งนะครับแล้วก็มันก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที่เราเรียกว่าเม็ดเลือดขาว TH1
ครับ
เม็ดเลือดขาว TH9 TH17 ให้มีความสามารถ เพิ่มขึ้น2เท่า2เท่าและ9เท่า
อืม
5เท่านะฮะเพราะนั้นมันจะไปทั้งเม็ดเลือดขาวทั้ง3ตัวเนี่ยที่ถูกกระตุ้นเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายของเราอีกที
ครับ ครับ
เม็ดเลือดขาวหรือเรียกเราเพชฌฆาตเขาบอกน่ากลัวจังเอาเปลี่ยนชื่อใหม่ไหมเป็นเม็ดเลือดขาวอัศวินดีกว่านะ
อืม
ไอ้เม็ดเลือดขาวอัศวินเม็ดเลือดขาวอัศวินในเนี้ยในร่างกายของเราหน้าที่ของมันก็คือจัดการกับสิ่งแปลกปลอม
ครับ
นะอย่างกรณีนี้ก็คือไวรัส พอเข้าไปในร่างกายมันก็จะวิ่งหาไวรัสแหละเซลล์ในร่างกายที่ถูกกระทบด้วยไวรัสเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็จะมีความผิดปกติของมันซึ่งเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตหรือเม็ดเลือดอัศวินเราจะรู้
ครับ
มันก็จะเข้าไปจัดการตรงนั้นครับ
เข้าไปกินเลย ครับ
เพราะฉะนั้นในขณะนี้สิ่งที่เรามั่นใจจากการทดสอบของเรา ในอาสาสมัครนะครับ
ครับ
ก็4แคปซูลต่อวัน
ครับ
เราสามารถป้องกันได้
อืม
แต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ย เราก็ใช้6แคปซูล9แคปซูล
อืม
อาทิตย์2อาทิตย์ก็จัดการได้
ครับ โอ้โหมหัศจรรย์มาก
ครับ เพราะนั้นก็เป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงการใช้ยา
ๆครับ
ต้านไวรัส
ครับ
แต่เป็นการพัฒนาให้เราเป็นอัศวินสามารถกำไวรัสนั่นเอง
โอ้ดีเลย
ด้วยธรรมชาติของเรานะครับ
ครับพวกเราทุกคนสามารถที่มีอัศวินในร่างกายเพิ่มขึ้นได้นะครับด้วย
ครับ ครับ ทีนี
สม้ดุล
คุณแน่ครับ
ครับ
เราพูดถึงซิก้า
ครับ
คือไวรัสนะมาพร้อมกับฤดูนี้ก็คือไข้เลือดออก
อ๋อครับ
เห็นไหมไข้เลือดออกก็คือไวรัสตัวหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการจัดการก็คล้ายๆกันครับประสิทธิภาพเท่ากัน
โอ้หลักการเดียวกันเลย
นะครับ ครับ
ครับก็น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวในสัปดาห์ถัดๆไปเนี่ยอาจจะได้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสมหันตภัยเหล่านี้กันนะครับ ย้อนกลับมาที่คุณป้านิดนึงได้ข่าวว่าชีวิตตอนนี้เนี่ย happy มากๆตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างมากเลยค่ะ เพราะเราเป็น ประชาชนคนหนึ่งที่ต้องรับใช้ตั้งแต่ครอบครัว นะคะ ครอบครัวเราแล้วก็โดยเฉพาะประชาชน นะคะที่ยากไร้เนี่ยในฐานะที่เราเป็นนักสังคม เราก็ต้องดูแลเขา เมื่อร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงเดินเหินได้สะดวกเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกไปทำอะไร ทำได้อย่างดี นะคะแล้วก็มีความสุขในการกระทำอันนั้นเนื่องจากเข่าเราแข็งแรง
อืมครับเยี่ยมเลยครับอาจารย์ครับมีคำถามจากท่านผู้ชมที่กำลังไลฟ์อยู่นะครับว่าเรื่องของต่อมลูกหมาก
ครับ
นะครับตัวนวัตกรรมภูมิสมดุลเนี่ยสามารถช่วยได้ไหมครับ
เราก็จะมีสูตรแตกต่างกันนะครับคนที่มีปัญหาต่อมลูกหมากโตซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในผู้ชายอายุเกิน50 นะครับพอต่อมลูกหมากโตมันจะไปกดท่อปัสสาวะทำให้ปัสสาวะ
ครับ ครับ
ไม่ดวก
ครับ
จะมีสูตรหนึ่งซึ่งสามารถใช้2แคปซูลต่อวัน ก็สามารถทำให้ปัสสาวะได้สะดวกขึ้นนะครับ
อ๋อเหรอ ครับ
คุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้น
ครับ
ในขณะเดียวกันคนที่มีปัญหาต่อมลูกหมากอักเสบ
ครับ
มันก็จะมีอีกสูตรหนึ่งที่จะลดการอักเสบตรงนั้นนะฮะ
อืมครับ
แล้วคนต่อมาก็คือว่าทำไม ต่อมลูกหมากถ้าอักเสบมากๆเกิดอันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าปัสสาวะมันสะสมอยู่หลังไม่หมดถ่ายไม่หมดนะครับจนกระทั่งเกิดเป็นเชื้อโรคขึ้นมานะฮะถ้านานๆไปมันก็จะกลายเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้
อ๋อ
เราก็จะมีสูตรสำหรับการจัดการตรงนั้นครับ
ดูแลมะเร็งนะครับเรียกได้ว่าท่านผู้ชมครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่อมลูกหมากหรือเรื่องของมะเร็งภูมิสมดุลเนี้ยดูแลได้ในทุกอาการนะครับก็ต้องขอถามทิ้งท้ายจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้บ้างครับที่กำลังทุกข์มากเลยที่จะ
ครับ เห็นบอกว่าจะมากระโดดโชว์ให้ดู
อ๋อใช่ใช่ใช่
ค่ะ เดี๋ยวจะกระโดดโชว์ให้ดูนะคะ
ครับ
ก็ก่อนอื่นก็ขอฝาก กับท่านผู้ชมนะคะ ว่า เยาวภาเนี่ยให้ความไว้วางใจกับภูมิสมดุล นะคะ มากๆเลย เพราะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง
ครับ
นะคะ สู้กับโรคได้ ขอเชิญชวนให้ท่านให้ความไว้วางใจกับภูมิสมดุลอันนี้นะคะ แล้วจะทำให้สุขภาพร่างกายและชีวิตของท่านมีความสุขอย่างเยาวภานี่แหละค่ะ
เอาครับเดี๋ยวต้องปิดท้ายกันด้วยการกระโดดของคุณป้านะครับอันนี้อยากจะถาม
นะ ดีมาก
ค่ะ
อาจารย์ครับอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะผ่าดีไหมทุกขนาดนี้แล้วเนี่ยจะทำไงดี
ก็ คงต้องตัดสินใจเองนะแต่ว่าก็ ที่ผ่านมาเราก็ได้แต่เล่าประสบการณ์ แล้วก็งานวิทยาศาสตร์ของเราให้ทุกท่านได้ทราบ แล้วเราก็มั่นใจ จากประสบการณ์ของเราว่าคนที่กำลังต้องไปผ่าเข่า ใช้แล้วไม่ต้องผ่าครับ 4-5 ปีเราก็เห็นเขาก็เดินเหินอยู่อย่างสะดวกสบายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ แต่เราไม่ได้บอกว่าไอ้การผ่าเข่าไม่ดีนะครับเพราะมันจะเป็นการที่ไม่ถูกต้อง แต่ว่าเราสามารถที่จะกลับสู่สภาพปกติได้โดยไม่ต้องผ่า
ครับโอ้เยี่ยมยอดมากเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์กันแน่นอนครับผมไงคุณป้า
ค่ะ ขออนุญาตค่ะ ค่ะขออนุญาตนะคะ
จะกระโดดท่านผู้ชมได้เห็นกันจากตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ นะคะ
โอ้โหสูงซะด้วยครับเนี่ย1 2 3ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
สบายมากเลยค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณป้าโยภาอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ขอ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์เป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับในรายการภูมิสมดุลไลฟ์กับอาจารย์พิเชษฐ์นะครับสัปดาห์หน้าเราจะมาคุยกันเรื่องของอาการภูมิแพ้
ครับสวัสดีครับ
นะครับเรื่องของออฟฟิศซินโดรมต่างๆท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่หากมีอาการเหล่านี้นะครับหรือมีปัญหาสุขภาพอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะ พูดคุยกันได้สดเลยนะครับ ตอบถามคำถามมาได้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านอย่างสูงนะครับ ที่มาให้แรงบันดาลใจ แล้วก็ตอนนี้ชีวิต happy มากๆแล้วนะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพสามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้ที่เบอร์ 154 นะครับ เป็นฮอตไลน์ของเรานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 4 โมงเย็นนะครับ
6
6 โมงเย็น
โมงเย็นครับ
ตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ วันนี้เราทั้ง 3 ท่านขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ